สวัสดีครับก้องกล่าวแปะแฟมิลี่ครับ
สวัสดีค่ะช่องสามแสบแฟมิลี่ค่ะ วันนี้เราจะมา
แกะก่อน
รีวิวแกะขอ
ก่อน
ง
ก่อนแล้ว
Shopee หนึ่งบาท ส่งฟรีเป็นเหตุสังเกตได้ ล้มละลายกันเป็นแถว
ใช่ครับ
อ่ะ มา
มาแกะ
เริ่มกันที่ห่อแรกกันเลยนะคะ อันนี้เขาเขียนว่าถุงเท้านักเรียน กันก่อนแกะกันก่อนเลย
มันก็แกะอันนี้ก่อนเลยเราก็แกะอันนี้
มาดูว่าของหนึ่งบาทเป็นไง ถุงเท้านักเรียน อันนี้
เราก็
ได้มาพื้นน้ำตาลนะคะ คู่ละบาทได้มา หนึ่งล้าน สามคู่สามบาทส่งฟรีค่ะ
เรามาแกะที่อันนี้ต่อไปเลยครับ
ต่อไปอย่างที่สองอย่างที่สองเอาช่วยกัน
ช่วยกันแกะ มันก็เป็นพวงกุญแจหรือเปล่าที่ฝนจับไว้
ใช่จะเป็นแหวนหรือเปล่าที่ผมฝังไว้
แม่นะครับ
อ๋อแมส
แม่ แม่ผู้ใหญ่ลันเดียวไม่มี
แมสหนึ่งห่อสิบชิ้นค่ะ ร้านนี้ได้มาอีกสามห่อค่ะสามบาทเหมือนกัน
แล้วเราก็มาแกะนี้กันเลย
อ่า อ่า
แกะลามา
ไป ร้านที่สาม ร้านที่สามเป็นถุงเท้าอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้โอ้โหถุงเท้าเยอะเลย อ่า มาดู
จำมันอะไรอะครับ
มาดูกันนะคะ อันนี้
อันนี้เป็น
สามคู่ อันนี้ของน้องอีกสามคู่
เดี๋ยวอันนี้ของพ่อ
อันนี้ของพ่ออีกสามคู่เป็นเก้าคู่ คู่ละบาทเป็นเก้าบาทค่ะร้านนี้
เราบาแปลมาเดี๋ยวครับ
เก้าบาท ต่อไป
อีกอันหนึ่งครับ เหมือนกับเป็นอะไรครับ เจ๊ตู้ครับ
ร้านนี้ ก็ได้เช็ดชู่
สามบาท
สามบาทห่อละบาทค่ะ เป็นเช็ดชู่ห่อเล็กๆอย่างนี้
โอ้โหแล้วอันนี้ก็นำมากครับ
คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ต่อไป ต่อไป
โอ้โหเอาเล็กก่อนนะครับเพราะว่าเราก็เอาไปเอาอันไหนนะ
กล่องนี้ กล่องนี้ กล่องนี้เป็นอะไร
ขอเล็บมาก
นี่เดี๋ยวนะคะ กล่องนี้เป็นอะไรนะ
จะมีไหมเนี่ย
เคสโทรศัพท์ครับ
เคสโทรศัพท์ค่ะ โอ้ยลายน่ารักมากเลยนี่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 
ขออันนึงได้ไหมครับ
นี่
อยากได้อันนึงอ่ะ
ลายนี้อีก นี่นี่นี่
อยากได้อันนี้
ลายนี้อีก แล้วก็
อันนี้ก็แกะ
ฟิล์มค่ะ อันนี้เป็นฟิล์ม
มีกองแสง
ฟรี
ฟิล์ม ฟิล์มติดโทรศัพท์นะคะ
แล้วเราก็มา
ร้านนี้เหมือนกัน อันละหนึ่งบาทเหมือนกันส่งฟรี คุ้มสุดๆเลยค่ะ
เท่ากับสี่บาทนะครับโอ้โหอันนี้ก่อนใหญ่มากเลย
ต่อไปกล่องใหญ่ของเราแล้วค่ะ
มา
กล่องใหญ่
อืมเรียบร้อย แกะลาบมาเลย
คุณแม่ช็อปแหลกเก็บโค้ดแต่เช้าทุกวันเลยค่ะ
อันนี้เก็บกองมีมีไปที่ตำนานหญิงมันก็สั่งล็อก
แม่ เรามีเปิดดูด้วยนะว่าแหวนหนูจะมาเมื่อไหร่ แหวนวงกะเหล็ก
ตอนนี้เรามีกล่องแล้วครับมีเจ็ดตู้มีตุนเต้า
อ่า มาดูกันกล่องนี้หู
ก่อนเริ่มมาก
เยอะมากเลยค่ะ
ไม่ด่านแรก
อ่า อันนี้ อันนี้เป็นปัสที่สำหรับปัสสาวะบนรถนะคะ อันนี้
แล้วก็มีเจตู้ครับ
กระดาษเช็ดชู่ อ่า อันนี้ที่วางโทรศัพท์ห้อยโทรศัพท์ค่ะ อันนี้ที่ทำความสะอาด ขอบหน้าต่าง ขอบหน้าต่างอ่า
แล้วก็ป้าเซ็ตรถ
ผ้าเช็ดรถได้มาอีกสามผืน
เซ็ตตู้อีกหนึ่ง
เช็ดชู่อีกแล้ว แล้วก็
แล้ว
ที่ติดรถเหมือนกันเช็ดชู่
แล้วก็ที่ติดในห้องน้ำก็คือก็แบบก็แบบมีของมาติด
หมวกคลุมผมก็อย่างละบาทค่ะนู่นได้มาสามอันเลย
โอ้ โหหัวกุมผล แมส ได้อะไรมันคืออะไร
ไหน อ๋อ อันนี้เป็น คล้ายๆที่ทำความสะอาดรถอะค่ะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบไว้ดักฝุ่น
เจ็ดตู้เปียก
เช็ดชู่เปียก เช็ดชู่เปียกก็ได้มาสาม
โอ้บาท ที่ปัสสาวะบนรถอีกแล้วครับ
อันนี้ เป็น ที่โชว์อะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่ก็ซื้อมาน่ารักดีค่ะ
โชว์รูป
แล้วก็เจ็ดตู้ เจ็ดตู้แห้ง
อันนี้ เป็นพี่หมีเมื่อกี้
ที่หมีบ้านอยู่ไหน ถูกหา
ของเยอะไปหมดเลยค่ะ
ของเยอะไปหมดเลย
ช่วง ช่วงนี้ล้มละลายกันเป็นแถบๆเลยนะคะ
ใต้ด็อกซี่ครับ นี่ไงคือพี่หมี
เยอะไปหมดเลยหมดแล้วขอสติ๊กเกอร์พี่หมี
นี่ครับพี่หมีนะ
พามาดู
ก็กระแบบมีอันนี้ด้วย
ค่ะ
ก็กระติกอันนี้นะก็กระติกกับอันนี้นะ
อ่ะ หมดแล้ว ตอนนี้เราก็ แกะกล่องกันหมดแล้ว
เดี๋ยวดูพี่หมีนะ
อย่างละบาทก็ ทำความสุขเล็กๆได้ใช้ประโยชน์ได้ ก็อย่าลืมไป กดโค้ดส่งฟรีกันนะคะ
แล้วก็อันนี้ก็ประกอบแบบนี้ง่ายๆมากเลยครับ
ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายสามแสบแฟมิลี่ขอสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนสามแสบแฟมิลี่ด้วยครับบา
ย บา
ไม่จ๋า
ย
ย
ไม่จ๋า